สวัสดีค่ะ มาฝึกวันที่กับ Kru Rattanaporn สอนภาษานอร์เวย์นะคะ Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้คือวันที่เท่าไหร่ I dag er det 16. oktober 2021. I dag er det 16. oktober 2021. วันนี้คือวันที่ 16 เดือนตุลาคมปี 2021 Hvilken årstid er det nå? Hvilken årstid er det nå? ตอนนี้คือฤดูกาลอะไร Det er høst nå. Det er høst nå. ตอนนี้คือช่วง høst หรือฤดูใบไม้ร่วงนะคะ Høst ก็คือฤดูใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ ดูแล้วมีข้อสงสัยอย่าลืมเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ เจอกันพรุ่งนี้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ